กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนิมิต สิทธิไตรย์ สปช.ของพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องในเช้ามื้อนี้อีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้จะขอมาเล่าให้ฟังในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี 2557 ซึ่งจะแก้ไขให้มีบทบัญญัติว่าด้วยเรื่องของการออกเสียงประชามติ ในมาตรา 37 เก่านี่จะมีจุดที่แก้เพิ่มนะครับ แก้ก็คือว่าแก้ระยะเวลาในการพิจารณาคำขอแก้ไข ซึ่งเดิมที่กำหนดไว้ 60 มื้อ เพิ่นเพิ่มให้มีการขยายไปได้อีก 30 มื้อบ่เกินนะครับ รวมความแล้วมันก็จะเป็น 90 มื้อนะครับ คือได้ไปอีก 30 มื้อ แล้วในเรื่องของการพิจารณาเห็นชอบบ่เห็นชอบเนี่ยก็กำหนดวิธีการแตกต่างครับ อันเก่านั่นบอกว่าจะต้องเฮ็ดให้แล้วเสร็จภายใน 15 มื้อนับตั้งแต่วันรับร่างรัฐธรรมนูญจากคณะกรรมการยกร่าง อันใหม่ที่เขียนว่ารับมาแล้วเนี่ยต้องรอไว้ 15 มื้อก่อน ครบ 15 มื้อแล้ว จึงจัดประชุมลงมติเห็นชอบบ่เห็นชอบเนี่ยทั้งฉบับเนี่ยภายใน 3 มื้อ นั่นหมายถึงว่าครบ 15 มื้อแล้วภายใน 3 มื้อต้องเฮ็ดให้แล้วนะครับ อันนี้คือที่กำหนดไว้ใหม่ หลังจากหันเมื่อมีมติเห็นชอบกับบ่เห็นชอบแล้วเนี่ยผลก็ต่างกัน ถ้าเห็นชอบจั่งสิเป็นประชามติ ถ้าบ่เห็นชอบก็คือร่างรัฐธรรมนูญนั่นตกไป ตกไปเป็นจั่งใด ตกไปก็จะมีการตั้งคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ เพื่อจะพิจารณาร่างยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งจะต้องเฮ็ดให้แล้วเสร็จภายใน 180 มื้อ ทีนี้ถ้าเกิดว่ารับก็จั่งสิลงมาเป็นเฮ็ดประชามติ ประชามตินี่ก็ยังมีสองส่วน คือประชามติโดยเสียงส่วนมากนี่ว่ารับร่างกะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีนำร่างรัฐธรรมนูญนั้นคืนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้ลงพระฤทัยภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันประกาศผลการออกเสียงประชามติ และในขั้นก็ให้ประกาศในกิจจานุเบกษาและใช้บังคับ โดยนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามสนองพระราชโองการ และต่อไปก็จั่งสิเป็นเรื่องของการจัดทำกฎหมายประกอบว่าด้วยเครื่องการเลือกตั้งพรรคการเมืองหยังว่าไป สุดท้ายสุดก็จั่งสิไปสู่แนวทางของการไปสู่เป้าหมายของการเลือกตั้ง ถ้าบ่รับ หรือว่าเสียงส่วนมากหั้นบ่รับ ก็ต้องไปหาคณะกรรมการยกร่าง มาร่างกฎหมายใหม่ภายใน 180 มื้อ คือที่กำหนดไว้ อันนี้คือเส้นทาง ทีนี้มีเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าได้บทบัญญัติในการแก้ไขว่าให้สปช.เนี่ยมีวาระ หรือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนี่ หลังจากโหวตรับบ่รับนี่ถือว่าภารกิจจบ แต่ได้กำหนดใหม่ว่าให้ตั้งสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปมาแทน โดยที่มีจำนวนของสมาชิกสภาขับเคลื่อนนี่ 200 คน อันนั้นแปลว่าภารกิจสปช.ก็จบตอนที่โหวตรับบ่รับ จะรับหรือบ่รับก็ต้องภารกิจจบ แต่ว่าถ้าเกิดหมดภารกิจแล้วจะมีตั้งสภาขับเคลื่อนปฏิรูปเฮ็ดหน้าที่สืบต่อสภาปฏิรูปต่อไป ซึ่งจำนวนกำหนดไว้ 200 คน รายละเอียดเพิ่มเติมบทบาทหน้าที่ของสภาขับเคลื่อนปฏิรูป ซึ่งจะมาแทนสปช.นี่จะเป็นจั่งใด กะมื้อหลังนะครับ รายละเอียดจะมาเล่าให้ฟังเทื่อหนึ่ง มื้อนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ